ไปเลย โอ้ โอ้ไหวไหมนะ พี่โตโน่ปั่นค่ะ ว้าสวยมากเลย อู้ ทะเลหมอกสวยมากเลย โอ้ดูค่ะ สวยมากเลย ว้าสดชื่น อู้ สดชื่นมากเลย ไอเดียตรงนี้ก่อนลูก ไหว้พระก่อนค่ะ ไหว้พระตรงนี้ก่อนลูก <laughs> โอ้ช่องนี้ยิ่งจะสวยเนี่ย ตรงเนี้ย จอดรถตรงนี้ก็ได้ลูก เนี่ยจอดตรงเนี้ย โอ้อ๋อ นั่นมองลงไปเป็นเขื่อนลำตะคอง อ๋อ เส้นมิตรภาพ อืม สวย โอ้สวย